ชบาเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว เธอเป็นหญิงสาวร่างเล็ก ผิวพรรณผ่องใส หน้าตาจิ้มลิ้ม พ่อแม่ของเธอจึงไม่อยากให้เธอทำงานเพราะกลัวว่ามือจะด้าน ผิวจะกร้านแดด พ่อแม่ของเธอนั้นหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ ว่าจะให้ชบาแต่งงานออกเรือนไปกับชายที่มีฐานะดีและร่ำรวย ซึ่งพ่อแม่ก็ได้แต่คาดหวังว่า ชบาจะนำค่าสินสอดมาให้พวกเขาได้อย่างมากมายมหาศาล ในแต่ละวันชบาจึงไม่ต้องทำงานได้แต่แต่งตัวสวยๆอยู่บ้าน ภาระการทำงานนั้นจึงได้ตกหนักอยู่กับชัยผู้เป็นน้องชายของชบา ชัยต้องออกไปทำงานทุกวัน เมื่อได้เงินมาก็ต้องนำมาให้ชบา เพื่อให้ชบาได้นำไปซื้อของ เสื้อผ้า เครื่องสำอาง เพื่อนำมาประทินโฉมให้ดูสวยอยู่ตลอดเวลา วันใดที่ชัยรู้สึกเหนื่อยไม่อยากออกไปทำงานอยากจะพักผ่อนบ้าง ชัยก็ต้องถูกพ่อแม่ทุบตีด่าทอ จนในบางครั้งชัยก็รู้สึกน้อยใจ ว่าทำไมพี่สาวของตนไม่ต้องออกไปทำงานบ้าง เอาแต่นั่งๆนอนๆอยู่บ้านเฉยๆ แต่ตนต้องออกไปทำงานหนักอยู่คนเดียวทุกวัน วันหนึ่งชัยเกิดอาการตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย ลุกไปทำงานไม่ไหว จึงอยากจะนอนพักผ่อน พ่อแม่และพี่สาวต่างก็มาปลุกให้ชัยลุกไปทำงาน แต่ชัยก็ลุกไม่ไหว เพราะพิษไข้ พ่อแม่ของชัยต่างก็ทุบตีด่าทอชัย รวมทั้งชบาก็ร่วมมือด้วยอีกคน ชัยทนการทารุณทุบตีของพ่อแม่และพี่สาวไม่ไหว จึงสลบไปตรงนั้น ถ้าข้ารู้ว่าเกิดมาจะไร้ค่าไร้ประโยชน์แบบนี้ ข้าเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายไปเสียตั้งแต่ตอนเกิดแล้ว แม่ของชัยพูดด้วยอารมณ์โมโห และผู้เป็นพ่อก็ได้หามเอาตัวชัยไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าท้ายวัด พ่อของชัยทิ้งร่างไร้สติลงที่พื้นดิน และกำลังจะเดินหนีกลับบ้านไปโดยไม่รู้สึกผิด พระภิกษุรูปหนึ่งก็ได้มาพบเข้าพอดี นั่นโยมกำลังจะทำอะไร เอาคนมาทิ้งไว้แบบนี้ มันบาปนะโยม แล้วอีกอย่างมันผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะโยม ไอ้ลูกคนนี้ของกระผมมันเกิดมาเป็นคนไร้ค่า ขี้เกียจตัวเป็นขน ไม่ยอมทำงานทำการเลี้ยงเอาไว้ก็เสียข้าวสุก ชายผู้เป็นพ่อตอบพระรูปนั้นด้วยน้ำเสียงกระแทกคล้ายหงุดหงิดที่ได้ถูกสั่งสอน โยมก็เลยเอาเขามาปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหม หมาแมวมันเป็นสัตว์มันก็ยังรักลูกของมัน เจ้าชายมันเป็นลูกโยม เหตุใดโยมจึงไม่เมตตามันบ้างเล่า ก็เพราะว่ามันเป็นคนไร้ประโยชน์อย่างไรล่ะขอรับ อย่างนั้นหรือ ส่วนลูกที่โยมคิดว่าเป็นคนที่มีค่ามีประโยชน์ ก็คงจะเป็นลูกสาวของโยมล่ะสิ ใช่ไหม โอ้โห แน่นอนขอรับ ชบาลูกกระผมมันสวย มันหน้าตาดี ต่อไปมันจะต้องได้แต่งงานกับคนมีฐานะร่ำรวย พ่อแม่อย่างกระผมก็จะได้พลอยสุขสบายไปกับมันด้วย ถ้าเช่นนั้น อาตมาก็ขอให้โยมจงมีความสุขความสบาย ซึ่งจะได้มาจากบุตรสาวของโยมเถิดนะ ส่วนเจ้าคนไร้ค่าอย่างเจ้าชัยนี้ มันเป็นคนไร้ประโยชน์ อาตมาก็ขอเอามันมาเลี้ยงไว้ในวัดนี้ก็แล้วกัน เมื่อสิ้นคำพูดของพระภิกษุ พ่อของชัยก็หันหลังจากไปโดยไม่ใยดี ส่วนชัยนั้นพระภิกษุรูปดังกล่าวก็นำไปรักษาจนหาย และให้อยู่เป็นเด็กวัด ซึ่งตอนนี้ชัยก็ถูกครอบครัวตัดขาดไปแล้วโดยสิ้นเชิง ชัยต้องกลายมาเป็นเด็กวัด คอยอยู่รับใช้พระภิกษุและดูแลงานในวัดแทบทุกอย่าง ชัยทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนวันหนึ่งชัยได้ข่าวว่าชบาพี่สาวของเขากำลังจะมีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งมาสู่ขอ ซึ่งเศรษฐีหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ชัยคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะตนติดตามพระรูปหนึ่งไปบิณฑบาตที่บ้านของเศรษฐีคนนี้อยู่บ่อยครั้ง ชัยจึงเห็นพฤติกรรมของเศรษฐีคนนี้อยู่พอสมควร เศรษฐีหนุ่มผู้เป็นว่าที่สามีของชบาคนนี้ เขามีเมียอยู่แล้วหลายคน เพราะเป็นธรรมดาของเศรษฐีที่มักจะมีเมียมาก แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่า หากเมียคนไหนที่ทำให้เศรษฐีไม่พอใจ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ หรือหากเศรษฐีผู้นี้เบื่อหน่ายเมียคนนั้นแล้ว เศรษฐีจะทุบตีอย่างรุนแรง และบังคับให้ไปเป็นทาสรับใช้ ชัยด้วยความที่เป็นห่วงพี่สาว จึงไปหาชบาที่บ้าน เพื่อจะบอกเรื่องพฤติกรรมของเศรษฐีหนุ่มผู้นี้ให้ชบาได้รับรู้ แต่เมื่อชัยไปถึงบ้าน พ่อแม่และชบาก็ขับไล่ไม่ให้ชัยเข้าบ้าน เพราะพวกเขาถือว่าชัยไม่ใช่ลูกของเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีกนะ ว่าที่ผัวของข้าเขาเป็นคนรวย เขาไม่มีพฤติกรรมอย่างที่แกกล่าวหาแน่นอน เพราะแกอิจฉาข้าใช่ไหมล่ะ ว่าข้ากำลังจะได้ดิบได้ดี ส่วนแกมันก็เป็นแค่เด็กวัด ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ ฉันเห็นพี่เป็นพี่สาว ฉันจึงรีบมาเตือนพี่ก่อนที่พี่จะโดนเศรษฐีคนนั้นมันหลอก ไม่มีทาง เพราะเศรษฐีเขารักข้า เขาไม่มีทางหลอกข้าแน่นอน แกออกไปให้พ้นๆหน้าข้าไปเลยไป ชบาขับไล่ใส่ส่งชัยแบบไม่ใยดีและไม่สนใจคำเตือนของน้องชายเลยแม้แต่น้อย ในช่วงเวลาเดียวกันชัยก็ได้พบรักกับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ชัยและผู้หญิงคนนี้คบหากันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ได้รังเกียจว่าชัยเป็นเด็กวัดแต่พวกเขาเห็นว่าชัยเป็นคนขยัน พ่อแม่ของฝ่ายหญิงจึงยอมให้ลูกสาวคบหากับชัยจนกว่าชัยจะพร้อมมาสู่ขอเมื่อใดทั้งสองก็จะได้แต่งงานกันทันที และพิธีแต่งงานของชบากับเศรษฐีหนุ่มก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สินสอดทองมั่นที่เศรษฐีหนุ่มนำมามอบให้กับพ่อแม่ของชบานั้นเป็นแก้วแหวนเงินทองของมีค่าจำนวนมาก ทำให้พ่อแม่ของชบาปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก สินสอดเยอะแยะไปหมด ชาตินี้พวกเราคงสบายไปทั้งชาติแน่ชบาลูกรัก แน่นอนจ้ะท่านแม่ ข้าไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังเหมือนกับอีกคนแน่นอน ในวันนี้ชัยก็ได้เข้าไปร่วมพิธีแต่งงานของพี่สาว เขามีความประสงค์ที่จะมาร่วมอวยพรให้กับพี่สาวและจะมาขอให้พ่อแม่ไปเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวในวันแต่งงานของเขาที่จะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย ชบาเห็นชัยเข้ามาในงานเธอก็ขับไล่น้องชายของเธอออกไปจากในงานทันที อีกทั้งพ่อแม่ก็ยังปฏิเสธไม่มาเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวให้กับชัยอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามพิธีแต่งงานของชัยกับหญิงคนรักก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ค่าสินสอดก็มีเพียงแค่ที่มีพอประมาณทั้งคู่บ่าวสาวช่วยกันหาช่วยกันเก็บ ถึงแม้ชัยจะไม่มีพ่อแม่มาเป็นญาติผู้ใหญ่แต่ชัยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือมาเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวให้ พิธีแต่งงานของชัยจึงผ่านไปอย่างราบรื่นตามประเพณี เมื่อพิธีแต่งงานผ่านไปพ่อแม่ของชัยและชบาต่างก็ชื่นอกชื่นใจกับแก้วแหวนเงินทองซึ่งเป็นค่าสินสอดที่เศรษฐีได้มอบให้ ทั้งพ่อและแม่ได้นำเอาสินสอดนี้ไปจับจ่ายใช้สอยอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพราะทั้งสองถือว่าตนมีลูกเขยเป็นเศรษฐีถ้าเงินหมดเมื่อไหร่ก็ขอเอาใหม่ได้ทุกเมื่อ ส่วนชัยนั้นตั้งแต่แต่งงานกับภรรยาก็ช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งอีกทั้งยังช่วยกันเก็บหอมรอมริบเอาไว้พอไม่นานทั้งสองก็เริ่มมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนชัยและภรรยาเป็นคนจน แต่ตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้านไปแล้ว ชบาพี่สาวของชัยเมื่อเธอได้แต่งงานกับเศรษฐีไปแล้วเธอก็หวังว่าจะเป็นนายหญิงนั่งชูคอ แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด เศรษฐีมีเมียอยู่ก่อนหน้านี้อีกหลายคนจึงทำให้ชบาเกิดความไม่พอใจ ชบาอาละวาดส่งเสียงบานแทบแตกจนผู้เป็นนายหญิงเมียเอกตัวจริงของเศรษฐีปรากฏตัวขึ้นแสดงอำนาจให้ชบาได้เห็น ชบานั้นก็ไม่ยอมเธอเริ่มตีฝีปากกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีอายุมากกว่าเธอโดยที่เธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหญิงคนนี้คือนายหญิงภรรยาเอกของเศรษฐีซึ่งเธอมีอำนาจสูงสุดในบ้านนี้เหนือเมียทุกๆคน สุดท้ายชบาก็ต้องยอมสยบให้กับผู้เป็นภรรยาเอกของเศรษฐี ที่ผ่านมาชบานั้นเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเศรษฐีผู้ที่หอบเอาเงินค่าสินสอดมาให้พ่อกับแม่เธอตั้งมากมายนั้น ที่จริงแล้วก็เป็นเพียงเงินที่เศรษฐีผู้นี้ได้ซื้อตัวชบามาเป็นนางบำเรอเท่านั้น เมียคนใดก็ตามที่เศรษฐีไม่พึงพอใจแล้วเศรษฐีก็จะไล่เมียคนนั้นไปเป็นทาส ทางด้านพ่อแม่ของชัยและชบาซึ่งตอนนี้แก้วแหวนเงินทองต่างๆที่เป็นค่าสินสอดของผู้เป็นบุตรสาวพ่อและแม่ก็ได้นำมันไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย จนตอนนี้ค่าสินสอดเหล่านั้นก็ได้หมดลง พ่อกับแม่จึงมาหาชบาที่บ้านของเศรษฐีในฐานะที่เขาเป็นพ่อตาแม่ยายพวกเขาหวังว่าเศรษฐีจะต้องมีเงินมีทองให้เขาอีกแน่ๆแต่พอทั้งสองมาถึงทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดทั้งพ่อและแม่ของชบาคิดไปว่าการที่ชบามาแต่งงานกับเศรษฐีชีวิตของชบานั้นจะต้องสุขสบายนั่งเป็นคุณนาย แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น ตอนนี้ชบาไม่ต่างอะไรกับทาสในบ้านของเศรษฐีเพราะเศรษฐีนั้นเบื่อหน่ายชบาเต็มทีแล้ว เศรษฐีจึงทำเหมือนกับที่ตนเคยปฏิบัติกับเมียของตนทุกคนที่ผ่านมาคือนำตัวเมียผู้นั้นไปเป็นทาส เมื่อพ่อแม่มาเห็นชบาทั้งสองต่างก็เสียใจที่ทั้งสองหลงเชื่อเศรษฐี จากนั้นพ่อแม่ของชบาก็ได้นึกถึงชัยบุตรชายคนเล็กของตน เพราะตอนนี้บุตรชายของเขาได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีไปแล้ว พ่อแม่จึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากชัยผู้เป็นบุตรชาย ชัยรู้ดังนั้นจึงไม่รีรอที่จะไปช่วยเหลือชบาผู้เป็นพี่สาว
ถ้าเศรษฐี ถ้าเศรษฐีอยู่หรือเปล่า
ชัยน้องชายของชบามาตะโกนเรียกเศรษฐีเสียงดังลั่นที่หน้าบ้าน
เสียงใครเอะอะวะ
เศรษฐีผู้เป็นสามีอันโฉดชั่วได้เอ่ยขึ้น
ข้าเอง อ๋อ นึกว่าใคร ถ้าเศรษฐีชัย เศรษฐีใหม่ของหมู่บ้านเรานี่เอง มาเยือนถึงเรือนข้ามีธุระอันใดหรือ ข้าต้องการมารับตัวพี่สาวของข้าคืน ท่านหมายถึงนางชบาใช่ไหม
ใช่ ชบาพี่สาวของข้า ในเมื่อท่านไม่ดูแลพี่สาวข้าให้ดี ข้าก็จะต้องพาพี่สาวของข้ากลับคืนไป
นี่เศรษฐีชัย ท่านรู้ไหม กว่าข้าจะได้นางชบาคนนี้มาเป็นเมีย ต้องจ่ายค่าสินสอดให้กับพ่อแม่ท่านตั้งเท่าไร หากท่านต้องการจะเอาตัวนางชบากลับคืนไปแล้วก็ ท่านก็จงเอาเงินทองที่ข้าให้ไปไปค่าสินสอดคืนมาให้หมดทุกบาททุกสตางค์
ชัยก็ไม่รอช้า เขารีบเอาเงินทองมากองไว้ตรงหน้าของเศรษฐีผู้เป็นสามีของชบาทันที ซึ่งเงินทองพวกนี้นับได้มากกว่าเงินที่เศรษฐีให้ไปเป็นค่าสินสอดของชบาเป็นเท่าตัว เศรษฐีผู้เป็นสามีของชบามีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก เขาได้เงินค่าสินสอดคืน และแล้วเศรษฐีก็ส่งคืนตัวชบาคืนกลับสู่อ้อมอกของพ่อแม่ดังเดิม ทั้งพ่อแม่และชบาก็ได้มาอาศัยอยู่ที่เรือนของเศรษฐีชัย ชีวิตของพวกเขาทั้งสามคนกลับมาสุขสบายอีกครั้ง แต่ก็เป็นดั่งคำโบราณที่เขาว่าไว้ ว่าสันดานนั้นไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งพ่อแม่และชบาได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเศรษฐีชัย พวกเขาก็เริ่มใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย จนบางครั้งภรรยาของเศรษฐีชัยต้องมาเตือน ฉันอยากจะให้ทุกคนใช้เงินอย่างประหยัดกันด้วยนะจ๊ะ เผื่อเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ภรรยาของเศรษฐีชัยพูดไปเพียงเท่านี้ แต่ก็ทำให้พ่อแม่และชบาเกิดความไม่พอใจ ฉันละไม่ชอบขี้หน้าน้องสะใภ้คนนี้เลย
พ่อก็ไม่ชอบเหมือนกัน
แม่ก็ด้วย เป็นเพียงแค่สะใภ้ถือได้ยังไงมาสั่งสอนพวกเรา ใช่จ้ะแม่ เดี๋ยวฉันนะ จะยุให้ไอ้ชัยมันไปหาเมียใหม่ ฉันก็อยากจะดูน้ำหน้ามันเหมือนกัน ถ้าชัยมันมีเมียใหม่แล้วก็กำจัดสะใภ้คนนี้ออกไปซะให้พ้นทาง วันหนึ่ง เศรษฐีชัยจะต้องเดินทางไปต่างเมืองเพื่อไปทำธุระ และครั้งนี้เขาจะต้องเดินทางไปเป็นเวลาหลายวัน เศรษฐีชัยจึงฝากฝังบ้านเรือนบ่าวไพร่ และทรัพย์สมบัติทุกอย่างไว้กับภรรยาเพียงคนเดียวของเขา เมื่อเศรษฐีชัยเดินทางออกจากบ้านไปไม่นาน พ่อแม่และชบาก็จับตัวภรรยาของเศรษฐีชัย ผู้เป็นลูกสะใภ้จับมัดใส่แพลอยน้ำไป พวกเขาหวังว่านางจะต้องถูกกระแสน้ำพัดพาไปไกลและจมน้ำตายไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง เมื่อแผนการกำจัดภรรยาของเศรษฐีชัยสำเร็จแล้ว การต่อไปก็คือหาเมียใหม่ให้กับเศรษฐีชัย ทั้งพ่อแม่และชบาต่างก็พาผู้หญิงหน้าตาสะสวยจำนวนหลายสิบคนมากินนอนอยู่ในบ้านหลังนี้ ชบาสั่งให้บ่าวไพร่ดูแลหญิงสาวเหล่านี้ให้ดีจนกว่าเศรษฐีชัยจะกลับมา ทางด้านภรรยาของเศรษฐีชัยที่ถูกจับมัดใส่แพลอยน้ำไปนั้นด้วยโชคของเธอก็ได้พบกับเศรษฐีชัยผู้เป็นสามีซึ่งโดยสารอยู่บนเรือลำใหญ่ลำหนึ่ง เศรษฐีชัยเห็นดังนั้นเขาตกใจมากผู้เป็นภรรยาจึงเล่าเหตุการณ์ให้เศรษฐีชัยได้ฟังทั้งหมด เศรษฐีชัยไม่อาจที่จะให้อภัยพ่อแม่และพี่สาวของเขาได้อีกต่อไปแล้วเขาจึงกลับบ้านพร้อมกับภรรยาโดยเอาภรรยาซ่อนตัวไว้ก่อน เมื่อเศรษฐีชัยกลับไปที่บ้านเขาก็ได้เห็นหญิงสาวหลายคนที่ต่างก็ผัดหน้าทาปากแต่งตัวด้วยชุดเสื้อผ้าที่สวยงามซึ่งของที่พวกเธอสวมใส่อยู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์สินของภรรยาเศรษฐีชัยทั้งสิ้น
หญิงสาวเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน
ก็พวกเขาจะมาเป็นเมียของแกนะสิ
แต่ฉันมีเมียอยู่แล้วพี่ชบาจะให้ฉันมีเมียใหม่ได้อย่างไร
เมียแกมันหนีตามชู้ไปแล้ว นี่แกไม่รู้หรือว่าเมียแกมันเป็นนางหญิงแพทย์สยาแอบเล่นชู้ตอนที่แกไม่อยู่ เพราะฉันจับได้มันก็เลยหนีตามชู้กันไป แล้วอย่างนี้แกยังเรียกว่ามันเป็นเมียอีกหรือ แกลืมมันไปเสียเถอะแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ สาวๆพวกนี้ฉันเป็นคนหามาให้แกเองเลยนะ แกเลือกเอาได้เลยว่าแกจะเอาผู้หญิงคนไหนขึ้นมาเป็นเมียเอกแทนเมียเก่าของแก
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก พี่ชบาเอาผู้หญิงพวกนี้ออกไปจากบ้านเราเถอะ ผู้หญิงพวกนี้อยู่บนเรือนก็ยิ่งเป็นเสนียดติดเรือน
และเศรษฐีชัยก็ได้นำตัวภรรยาของเขาออกมาให้ทุกคนดูเห็นกับตา ทั้งพ่อแม่และชบาต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะภรรยาของเศรษฐีชัยนั้นรอดชีวิตมาได้ ทุกคนต่างคิดไปต่างๆนานา หรือว่าภรรยาของเขามีพลังวิเศษกระนั้นเชียวหรือ
พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่ชบา พวกท่านจงฟังฉันให้ดี อีกไม่กี่เพลาข้างหน้านี้จะมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาจับตัวพวกท่านไปตัดสินโทษข้อหาร่วมมือกันพยายามฆ่าเมียของฉัน
ทำไม เพราะอะไร แกจะมาทำอย่างนี้กับพ่อแม่กับฉันไม่ได้นะ เมื่อเศรษฐีชัยได้ยินคำพูดตัดพ้อจากพ่อแม่ก็เริ่มคิดถึงเหตุการณ์ครั้งเก่าก่อนตั้งแต่เขาเกิดมาจนจำความได้เขาไม่เคยได้รับความรักความเมตตาจากพ่อแม่และพี่สาวเลยสักครั้ง
ที่ผ่านมาพ่อกับแม่เลี้ยงดูฉันมาอย่างดีแล้วหรือ เท่าที่ฉันจำความได้ฉันไม่เคยได้รับความรักความเมตตาจากท่านทั้งสองเลยนะ ครั้งหนึ่งพ่อกับแม่เคยบอกกับฉันว่าฉันมันคนไร้ประโยชน์ไร้ค่า ก็เลยเอาฉันไปทิ้งไว้ที่วัด และตัดความเป็นพ่อแม่ลูกกับฉัน แล้วตอนนี้ฉันก็มองไม่เห็นประโยชน์อะไรจากตัวพ่อแม่อีกแล้ว เพราะพ่อกับแม่ทำร้ายฉันแสนสาหัสจริงๆ และยังไม่มีความสำนึกอีก
และเศรษฐีชัยก็หันมามองที่ชบาผู้เป็นพี่สาวและพูดว่า
ฉันเตือนพี่แล้ว แต่พี่ไม่ฟังฉันเอง ว่าเศรษฐีคนนั้นเขาเป็นคนไม่ดี พอฉันช่วยพี่มาได้พี่ก็มาทำลายครอบครัวของฉันอีก จากนี้ไปพี่ไม่ใช่พี่ของฉันอีกต่อไปแล้ว
เศรษฐีชัยจำใจให้คนของทางการมาจับพ่อแม่และพี่สาวไปรับโทษที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้ และหวังลึกๆในหัวใจว่า สักวันหากพ่อแม่และพี่สาวของเขาพ้นโทษออกมา คงจะสำนึกผิดและกลับตัวกลับใจมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้ง และเป็นครอบครัวแสนสุขอย่างที่เขาหวังมาทั้งชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก หรือเลี้ยงด้วยความเกลียดชัง ต่างก็มีผลเสียทั้งสิ้น ไม่มีวิธีการเลี้ยงลูกใดจะดีเท่ากับเลี้ยงด้วยความเข้าใจ